สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเก่งพาเลาะวันนี้ลุงเก่ง พาพี่น้องพา FC มาเลาะอยู่ที่อู่ สมยศเจริญยนต์ครับพี่น้อง ซีมาดู เครื่อง รถไถนาเดินตามมือสอง สภาพดีๆสีสวยๆ มีเครื่องมากมายหลายตัว เดี๋ยวให้เจ๊ พาเราไปดูว่ามีรุ่นไหนบ้างราคาเท่าไหร่บ้าง เป็นตัวนี้ก่อนละกันครับเจ๊
ตัวนี้ RT 110ค่ะ
ตัวนี้ ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา26,000ค่ะ ตัวนี้26,000 สภาพ
26,000 เนาะ
ใช่ค่ะ สภาพมันจะอยู่ที่
สภาพ
85%ค่ะตัวนี้
85% สภาพสวยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สีสด แล้วก็เครื่องเดิมด้วย มาไม่ได้เปิดค่ะ
อ๋อ
เป็นเครื่องเดิมๆใช่ค่ะ
เอาเป็นเครื่องเดิมๆไม่ได้เปิดเลยอืม
ส่วนใหญ่คูโบต้าที่ร้านก็จะไม่ถ้าเป็น RT นะคะ ร้านจะรับเข้ามาแบบว่าไม่เปิด จะเป็นเครื่องเดิมๆทั้งหมด จะไม่เปิดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
ET เราก็ต้องมาฟิตใหม่เพราะว่าเครื่องเป็นเครื่องรุ่นเก่าด้วยนะ
อีทีที่เป็นเครื่องเก่า
ใช่ ส่วนตัวนี้จะเป็น TT ทะเลทองค่ะ 95 ตัวนู้น
อ๋อทะเลทองนะตัวนี้
จะคล้ายๆกับคูโบต้า ET 95 แต่ของเขาเป็นตัวทะเลทองตัวนี้ก็เดิมๆเหมือนกัน
ครับ ตัวนี้ RT
ตัวนี้ RT 110เหมือนกันค่ะ
110
ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าตัวนู้นเพราะว่าสภาพมันจะด้อยกว่าอยู่ 80% ตัวนี้ราคา 25,500ค่ะ
อ๋อ
แตกต่างกันอยู่500 บาท
ไม่แพงนะครับสภาพก็ถือว่าสวยสภาพดี
เสียงนิ่มค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เดิมเหมือนกัน
ครับ
จะลองติดให้ดูก็ช่าง
อ๋อครับไม่เป็นไรช่างไม่วาง
ช่าง ตัวนี้เป็น RT 100ตัวนี้เป็นเครื่อง DI ค่ะ เครื่อง Direct ราคาอยู่ 25,500
อืม 25,500นะพี่น้องตัวนี้เป็นเครื่องไดเรก
ใช่ค่ะราคาจะเท่ากับ 110แต่ตัวนั้นมันเป็นตัว RT ไฟเล็กธรรมดา แต่ตัวนี้เป็นตัว Direct แต่เป็น100พูดง่ายๆว่า11แรงกับ10แรงแตกต่างกันตรงเป็น Direct กับเป็นตัวธรรมดาเท่านั้นเอง ค่ะ
อืม
ส่วนตัวนี้ของลูกค้า
อ๋อตัวนี้
เขายังไม่ได้มารับเลย
อ๋อตัวนี้ติดจองมาแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ของลูกค้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เครื่องหม้อน้ำ หม้อต้มอะค่ะ
อืม
115แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ET 110ค่ะ เดี๋ยวจะต้องเตรียมบิวทำ
อ๋อตัวนี้จะต้องบิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเตรียมบิวเพราะว่าลูกค้าเขาสั่งไว้ ขายเป็น110นี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาจะทำเป็น104เดี๋ยวต้องบิวแล้วก็แต่งใส่สปริงซิ่งใส่ท่อซิ่งให้เขาตัวนี้ค่ะที่ลูกค้าสั่ง
อืมอ๋อที่นี่รับแต่งด้วย
ใช่ค่ะ
คือแต่งแรงแต่งซิ่งแต่งสวย
ใช่ค่ะใส่สปริงซิ่งใส่ท่อซิ่งได้เลย
<laughs> อ่าครบวงจร
ชอบ ช่างไหน แนะนำ <laughs> บอกได้ อยากได้ช่างไหนอยู่ที่ไหนสำนักไหนดัง ๆ ก็แจ้ง แล้วก็เราก็จะไปเอาสินค้าของเขามาแล้วก็มาใส่ให้ อยากเปลี่ยนตุ้มเปลี่ยนท่อเปลี่ยนสปริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ได้หมด
อื
ขอให้แจ้งมาอย่างเดียว
ม
ส่วนตัวนี้เป็นของลูกค้าเขาเอามาให้ฟิตแต่ว่าเรายังไม่เสร็จเลย <laughs> คือมีงานเยอะ
<laughs> ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็น105
ตัวนี้ก็กำลังฟิตใช่ไหมครับ
เตรียม ใช่ค่ะเตรียมฟิตให้เขาเหมือนกัน
ครับ แล้ว ส่วนตัวโครงล่ะครับมีตัวไหนบ้าง
คงตอนนี้เหลืออยู่แค่สองตัวขายหมดแล้วอ่ะ
อืม
จะเหลือแค่ตัวสยามอะค่ะตัวนี้จะเป็นขับคู่ เกียร์มือ
ขับคู่เกียร์มือ
ค่ะตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งเดียวส่วนใหญ่จะใช้ใน จังหวัดที่เขา เล่นพวก เครื่องแล้วก็วิ่งบนหลังถนนนะคะส่วนใหญ่อะ
อืม
อย่างที่เขาเล่นบิ๊กจิ๋วกันก็เอาไปขึ้นเครื่องพวกคูโบต้ายันมาแล้วก็วิ่งหลังถนน จะโอเคกว่าที่จะไปลงนาเพราะว่าลงนาเวลาเป็นเกียร์มืออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
เวลาเข้าเกียร์อย่างเงี้ยอย่างตัวเกียร์มือเนี่ยถึงเวลาเข้าเกียร์แล้วเวลาเราหยุดรถอะ เราสามารถเอ็นได้เลยหยุดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าไปลงนาอย่างเงี้ยเราต้องมาบีบมากำอย่างเงี้ยมันจะยุ่งยากส่วนใหญ่ในที่ลูกค้าเขาเคยแจ้งมานะคะเป็นลักษณะนี้
อืม คือประสบการณ์ของโดยตรงของลูกค้า
ใช่ค่ะเขาแจ้งมาเอ้ยถ้าเกิดว่าลงน้ำไม่ดีนะอย่าไปใช้เราก็พอถึงเวลาก็แนะนำให้ลูกค้าคนต่อไปว่าถ้าเกิดว่า จะใช้งานลักษณะไหนแจ้งมาก่อนค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะบอกอธิบายให้ว่าเอา
อืม จะได้ตรงกับงาน
ใช่ค่ะบางทีแบบว่าเอาไปใช้แล้วมันไม่ตรงกับงานแล้วพอถึงเวลามัน ราคามันสูงอ่ะพอเอาไปใช้แล้วมันจะเสียหายอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ครับ
แนะนำเขา แต่ตัวนี้สดค่ะเพราะว่าดูจากไอ้ตัวนี้ยังอยู่
เป็นสภาพเดิมๆนะบูธอะไรก็ยังดีอยู่
สภาพเดิมค่ะ ใช่ค่ะเป็นสภาพเดิมบูธยังดี
สภาพ ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้
ใช่ค่ะ สติกเกอร์ก็ยัง
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้15,500ค่ะสภาพเดิมสติกเกอร์ยังเต็มอยู่เลยสีก็ยังโอเคอยู่ค่ะ
15,500โอ้ ใช่ สภาพเดิมๆมาก
ใช่ค่ะยังเหลือล้างทำความสะอาดอีกล้างไปแล้วรอบนึงแต่ว่ามันบางทีเราต้องมีการเก็บเนี่ยพวกคราบสนิมอะค่ะ
อืม อ่าคราบสนิมคราบน้ำมันเนาะ
ใช่ค่ะต้องเก็บให้มันสะอาดให้เนียนกว่านี้ใช่ค่ะ
คราบน้ำมันคราบจระบีอะไรพวกนี้ ครับ ก็เหลือนู่นด้านหลังอีกตัวใช่ไหมครับ
ตัวนี้จะเป็น131ยายแมงมุมจะเป็นตัวสุดท้ายของตัว131เลยค่ะจะหายากนิดนึงรุ่นนี้ เสื้อ หมายถึงเสื้อตัวเนี้ยค่ะมันจะเป็นตัวเดียวกับ FCD ลูกค้าก็ค่อนข้างหาอยู่เหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้หายากมากค่ะตัวนี้ เป็นเกียร์กลาง อันนี้เป็นสีถามว่าสีเดิมไหมพอดีลูกค้าเขา <laughs> ไปซื้อเข้ามาแล้วเขาแบบเหมือนพ่นสีไว้น่าจะกลัว
ออกกลัวเป็นสนิม
เป็นสนิมไม่กลัวเป็นสนิมก็กลัวหายทำให้มันเก่าๆเข้าไว้
อ่าฮะ แล้ว ก็อาจจะเป็นไปได้
แล้ว ถึงเวลาแล้วมันจะได้แบบว่า
<laughs> เป็น เทคนิค <laughs> ของแต่ละคนนะ
ไม่หายหรือว่าไม่อะไรนะใช่ค่ะ
ใช่
ตัวบูทก็ยังโอเคอยู่ค่ะเนี่ย
อ่า
สภาพก็ยังโอเคค่ะ เกียร์ก็ยังดีอยู่ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสยามถ้าร้านจะซื้อเข้าก็จะดูสภาพสดนิดนึงเพราะว่าพอเอาไปใช้งานแล้วพวกข้างในลูกปงลูกปืนอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีร้านก็จะไม่ได้รับซื้ออะค่ะบางทีมีลูกค้าถามเหมือนกัน
คัน อืม
มีคนขายเขาถามว่ารับซื้อไหมเราต้องดูสภาพนิดนึงค่ะถ้าเกิดว่าสภาพมันโทรมมากๆเราไม่เปิด เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ร้านจะไม่เปิดไอ้พวกด้านในเลยค่ะ
อืม
พอเปิดปุ๊บเรามองว่ามันเป็นของมีตำหนิจะไม่เปิด
อ่าใช่ครับ
ก็คือ
แม่สติกเกอร์อะไรก็ยังครบเลยเนาะ
จะเน้นสภาพเดิม ใช่ค่ะสติกเกอร์ยังครบยังเดิม
สภาพดีมากเลยสวยมากเลยครับ
อยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ทำความสะอาดแค่นั้นแค่ล้างน้ำอย่างเดียวยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ถูทำอะไรให้มันแบบว่าสวยขึ้นมาค่ะ
เอาเดี๋ยวให้เจ๊ฝาก ชื่อร้านฝากเบอร์โทรไว้ให้กับ FC ให้กับลูกค้าที่สนใจ
อ๋อค่ะร้านสมยศเจริญยนต์นะคะกระทุ่มแบนสมุทรสาครค่ะถ้าเกิดว่าสนใจที่จะ ใช้รถไถนาเดินตามแล้วก็เครื่องวิทน้ำหรือว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอย่างเงี้ยค่ะที่ร้านเรายังมีให้บริการอยู่นะคะเบอร์ที่ติดต่อได้ก็คือ 0801128560 ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
อย่าลืมนะครับ FC ที่สนใจ รถไถเดินตามไม่จะเป็นขาซิ่งขาจวด นะครับก็อย่าลืมที่สมยศฟาร์มเบอร์โทรก็ที่เจให้ไว้ หรือ อยากติดต่อสอบถามไหมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผมเดี๋ยวลุงเก่งจะ เป็นคนกลางประสานให้ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
ส่วนชื่อช่องใช่ไหม
ส่วนตัวนี้ลูกค้ามารับพอดีเลยตัวนี้เป็นโครง สิงห์สยามนะพี่น้อง <laughs> เป็นโครงสิงห์สยาม ก็คือลูกค้าซื้อแต่ตัวโครง ก็เลยทางป๋า เจ้าของอู่ก็เลยถอดเครื่องออกนะครับ
จะ100 โลเหรอ
เดี๋ยวพี่เก่งถอยมาก็ได้ถอยมาจอดก่อนแล้ว
ค่ะ เอาอย่างนั้น ดันด้วย